สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นการมาว่ายน้ำวันที่ 4 นะคะ น่าจะได้แค่นี้ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ปูจะต้องไปรายงานตัวแล้วเนาะ แต่วันนี้แปลกใจ เหมือนเป็นของเราคนเดียวเลย นี่ พี่ปูมาซ้อมว่ายน้ำที่ธนากรนะคะ นครสวรรค์เนาะ ก็ไม่มีใครถ่ายให้นะคะ <laughs> ไม่มีใครเลย นี่เดี๋ยวให้ดูสระว่ายน้ำ 25 เมตรพอดี ก็ซ้อมกระโดด แต่ว่า <laughs> ก็ไม่มั่นใจ ก็เลยเดี๋ยวคิดว่าวันจริงอาจจะไม่ได้กระโดดนะ ก็เอาที่มั่นใจดีกว่า เวลามันเยอะพอสมควร ไม่อยากแบบตกใจตื่นเต้น ก็ทุกคนสู้ให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ก็อยากให้มันผ่านไปได้ด้วยดีทุกๆด่าน บ๊ายบาย ไปว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ